สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ปักแรกนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วง 15 วันแรกของเดือนมีนาคมนี้ค่ะ และในทัศนะของแม่หมอนะคะ ก็มองว่าคุณจะยังเป็นราศีที่ดวงดี ดวงปัง จะมีความโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นก็เป็นเพราะดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะ จะยังโคจรทับลัคนาเกิดของคุณ และก็จะมีมาตรฐานที่สูงเด่น เป็นมหาอุจไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมค่ะ ส่งผลให้ชาวมังกรนะคะ คุณจะเป็นลัคนาราศีที่ยังมีเกณฑ์มีโอกาส จะได้ลาภผล จะมีโชคใหญ่ๆเข้ามา ซึ่งในหลายคนหลายท่านนั้นนะคะ คุณก็อาจจะได้รับโชคดีๆ สิ่งดีๆ มาตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ยังไม่โดน คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับความเฮงความปังในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ดังนั้นคุณก็ต้องเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้รับสิ่งดีๆนี้ไว้ อย่าเพิ่งรีบไปปิดกั้นนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบหมดกำลังใจ บั่นทอนตัวเอง ในวันที่ 3 มีนาคมค่ะ ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมีน ส่งผลให้ชาวมังกร คุณจะก้าวเข้าสู่โหมดเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น จะมีความเอื้ออารีนะคะ จะใจอ่อน ส่งผลให้นะคะ จะมีทั้งคนที่ดี และคนที่เห็นแก่ตัวเข้ามาหาตัวคุณ และจะแปลง่ายๆก็คือมันมีโอกาสเนาะที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ เข้ามาขอยืมเงินคุณค่ะชาวมังกร ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะไปช่วยใครนะคะ ก็จะต้องพิจารณากันให้ดี ถ้าคุณได้ช่วยคนที่เขาเดือดร้อนลำบากจริงๆก็นับว่าจะเป็นบุญเป็นกุศล แต่ถ้าหากคุณพลาดนะคะ ไปช่วยเหลือคนผิด มันก็กลายเป็นว่านอกจากเขาจะไม่สำนึกบุญคุณคุณแล้ว ก็ยังจะเอาคุณไปพูดในทางที่เสียหายลับหลังได้นะคะ 9 มีนาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน มีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช และแม่หมอมองว่าตรงนี้นะคะ จะส่งผลให้ดวงการเงินของคุณจะดีไป 80% เลยค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์จะเข้ามาทำให้การเงินการทอง ทำให้สภาพคล่องของชาวมังกร จะเกิดความลื่นไหล จะมีเงินใหม่ๆ เงินพิเศษ เงินเสริมเข้ามาเติมในกระเป๋า หรือหลายคนนั้นก็มีเกณฑ์ที่เงินในบัญชีจะเพิ่มขึ้นมาแบบผิดหูผิดตา และในหลายคนนะคะ คุณก็จะได้เงินก้อน จะได้เงินโบนัสจากการทำงานก็ได้ค่ะ 14 มีนาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน เอาล่ะตรงนี้นะคะ แม่หมอมองว่าชาวมังกร คุณจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุกันให้ดี หลายคนนะคะ ก็อาจจะได้รับข่าวคราว ข่าวสาร เกี่ยวกับความป่วยความตายนะคะ ของเพื่อน ของคนที่คุณเคยรู้จักเข้ามาให้ได้รับข่าวนั้นกันในช่วงนี้นะคะ ดวงการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมังกรนะคะ จะโคจรทับลัคนาเกิดไปจนถึงวันที่ 9 มีนาคมค่ะ ดังนั้นก็แปลว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ถือว่าจะมีอะไรให้คุณจะต้องทำอยู่ตลอดเวลา งานอาจจะเยอะ งานอาจจะหนัก หรือบางทีอาจจะเป็นตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะชาวมังกร ที่มักจะไปสรรหาอะไรมาทำนะคะ จนตัวเองจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง หลังวันที่ 9 มีนาคมนะคะ ดาวการงานจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน นั่นก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะ มันจะนำพามาซึ่งรายได้และทรัพย์สินนะคะ ก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่ยิ่งทำยิ่งขยันก็ยิ่งร่ำรวย พ่อค้าแม่ขายคนทำธุรกิจ หลัง 9 มีนาคมเป็นต้นไป คุณจะยิ้มได้จะยิ้มออกกับรายได้และผลประโยชน์นะคะ ธุรกิจการค้าการขายของคุณจะกลับมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าขาขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เงียบเหงาซบเซามานานนะคะ คนทำงานประจำถือว่างานที่เยอะที่หนักในช่วงต้นเดือนนั้น ก็จะเริ่มคลี่คลาย จะผ่อนคลาย จะมีเวลาว่างมากขึ้น หลังวันที่ 9 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ดวงการเงิน แม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวมังกรเลยนะคะ ว่าคงจะไม่มีใครที่จะดวงปังดวงเฮงใครจะสมหวังได้เท่ากับชาวราศีมังกรอีกแล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ คุณมีดาวเจ้าเรือนลาภะทับตัว ส่งผลให้คิดหวังในสิ่งใดมันก็ง่ายก็สำเร็จ หลายคนจะมีโชคดีนะคะ เกี่ยวกับสินทรัพย์ หลักทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดินนะคะ มีเกณฑ์จะได้ซื้อหรือขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะ สำคัญไปกว่านั้นค่ะชาวมังกรนั่นก็คือดาวพระราหูนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ จะมีดาวพระเกตย้ายเข้ามาร่วมราศี ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งทางดวงดาวที่เรียกว่าพระราหูทรงยศ ซึ่งก็จะเป็นคู่ดาวแห่งการรวมตัวนะคะ ส่งผลให้ดวงการเงินของชาวมังกรจะขยับขยายนะคะ ราหูจะส่งผลแรง ทำให้คุณนั้นจะสามารถหาเงิน จะมีรายได้ที่มากเป็นพิเศษ จะมีข่าวดีแบบเซอร์ไพรส์เข้ามาให้คุณได้รับนะคะ เช่นหลายคนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่ หรือจะได้เงินมรดกชิ้นใหญ่จากครอบครัว บางครั้งบางคราวแปลว่าคุณจะได้เงินพิเศษ จะได้เงินแบบไม่คาดฝัน ดังนั้นค่ะภาพรวมการเงินของชาวมังกร ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและโดดเด่น จนหลายๆราศีจะต้องอิจฉาคุณเลยนะคะ ดวงความรัก นอกจากดวงการงาน ดวงการเงินจะดีแล้วนะคะ ดวงความรักของชาวมังกรก็จะโดดเด่นไม่แพ้กัน เพราะตอนนี้คุณมีดาวศุกร์โคจรทับลัคนาเกิดนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลให้เจ้าชะตาจะดูดีจะมีเสน่ห์จะน่ารัก และก็จะมักดึงดูดให้มีคนเข้ามาหาคุณอยู่เสมอ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะ ตามงานเลี้ยงงานสังสรรค์ หรืออาจจะได้พบเจอกันผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟน ช่วงนี้ก็จะมีความเห็นอกเห็นใจ จะใส่ใจกันมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็จะยกเว้นนะคะสำหรับคู่ที่ทะเลาะกันหนักมาในช่วงก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันก็มีโอกาสนะคะที่จะเกิดความขัดแย้งกันมากขึ้นเรื่อยๆ ต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้นะคะ ต่างฝ่ายต่างก็จะยึดเหตุผลของตัวเองเป็นหลักนะคะ ดังนั้นนี่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใจเย็นและก็พยายามรับฟังอีกฝ่ายให้มากขึ้น อะไรที่พอจะปรับได้ก็ปรับลดได้ก็ลดนะคะ เพื่อที่จะได้รักษาสถานะความสัมพันธ์ให้ยาวนานมากขึ้นนะคะ ดวงสุขภาพก็มีโอกาสนะคะที่ชาวมังกร ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร จะท้องอืดท้องเฟ้อ หรืออาจจะมีอาการกรดไหลย้อนก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะหลายคนจะมีอาการไมเกรน ปวดกระบอกตา หรือจะมีความเครียดเข้ามาอยู่เป็นระยะ เอาล่ะในหลายคนนั้นนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนในครอบครัวของคุณจะป่วยจะไม่สบาย ทำให้คุณจะต้องเป็นธุระดูแลก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากในท่านใดนะคะที่ใจดีกว่านั้นจะช่วยกันสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยค่ะยังไงนะคะแม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ